เบื่อไหมกับการเดินทางไปทำงานแบบเดิมๆ ขึ้นสะพานลอย รอรถเมล์นั่งมอไซค์ขึ้นรถไฟฟ้า เดินข้ามถนน เดิน เป็น1 กิโลกว่าจะถึงป้ายรถเมล์ ถ้าคุณกำลังเบื่อกับการเดินทางไปทำงานแบบนี้ วันนี้ปุ้ยมี ข้อเสนอดีๆ มาให้รับชมกันจ้า เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออก ยืนรอรถเมล์เป็นชั่วโมงและไม่มาสักที ขาแข็งหมดแล้วเนี่ย โอ้ยหาที่นั่งดีกว่า แดดก็จะร้อนไปไหนเนี่ย เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวแดดก็ออก โอ้ยทำตัวไม่ถูกแล้ว ร้อนไม่ไหวเหมือนไฟเผา เอ๊ะ นี่มันป้ายอะไรวะ อุ้ย รถอะไรอะสวยจัง ไหนดูหน่อยสิ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง โอ้ โปรดีทีเดียว รถก็สวยด้วย แบบนี้ต้องเข้าไปดูแล้ว แต่ว่าไม่มีตังเลยจะเอาเงินดาวน์เป็นแสนๆจากไหนไปออกรถแล้วเนี่ย แต่ก็ลองไปปรึกษาเซลล์ดูก่อนดีกว่า เผื่อเขามีทางออกดีๆให้เรา เอ๊ะทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาดูรถหรือเปล่าคะ นัดเซลล์คนไหนไว้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีงั้นครูขออนุญาตดูแลนะคะ สนใจรถรุ่นไหนของเราดีคะ
สนใจ HX ค่ะเอ้ยไม่ใช่อ๋อตัวที่
HS
มีส่วนลด อยู่ประมาณ100,000 บาทอะค่ะ
ส่วนลดประมาณ100,000 บาทนะคะ ดูเป็น VS คันสีแดงด้านหลังได้ไหมคะ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
919,000 บาทค่ะเชิญด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น ZS ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น ZS ของน้ำมันค่ะ
ช่วงนี้เขามีฟรีดาวน์อยู่ไหมคะ
มีฟรีดาวน์ค่ะ
โอเคเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญลองนั่งดูก่อนนะคะ
พี่ต้องรู้จักไม่ดีเอาโลก
ขออนุญาตถือร่มให้ค่ะ
เสื้อโปรคันนี้ ฟรีดาวน์ไม่เสียตังค์สักบาทเลยใช่ไหมคะ
คันนี้ไม่เสียตังค์สักบาทเลยค่ะ
แล้ว คือ ต้องทำยังไงบ้างคะถึงจะได้รถไปขับ
วันนี้นะคะ สอบถามนิดนึง คุณลูกค้าค่ะประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทรับเงินเดือนค่ะ
ถ้าพนักงานบริษัทรับเงินเดือน คันนี้หนูขอเวลา 3 วันในการออกไฟแนนซ์แล้วก็รับรถจากเราไปได้เลยค่ะ
โอ้โหเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคดิวค่ะ
โอเคค่ะ
ว้าว ในที่สุดก็มีรถขับสักที ไม่น่าเชื่อว่าจะออกรถง่ายขนาดนี้ สนใจโปรนี้รีบทักมาเลยนะคะ ด่วนมีจำนวนจำกัด ลืมบอกจองรถง่ายมากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว โอนเงินสลิป 1,000 บาท พร้อมจัดไฟแนนซ์ได้เลยจ้า แค่นี้คือไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม อย่าลืมรีบทักมานะคะ